เวลาที่เราได้ยินข่าวคดีของนักการเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เคยสงสัยกันไหมว่า เอ๊ะ เบื้องหลังมันมีกฎกติกาพิเศษอะไรคุมอยู่หรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงระเบียบสำคัญฉบับหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนคู่มือในการดำเนินคดีกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเลยทีเดียวครับ ใช่เลยครับ คดีของนักการเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนคดีทั่ว ๆ ไปเลยนะ มันมีเส้นทางพิเศษของมันเอง และคำถามคือมันต่างกันยังไงล่ะ มีขั้นตอนอะไรบ้าง เอาล่ะ วันนี้เราจะมาแกะรอยไปพร้อม ๆ กัน ให้เห็นภาพกันแบบชัด ๆ ไปเลย และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะไล่ไปทีละสเต็ปเลย ตั้งแต่ว่าศาลพิเศษคืออะไร ใครเป็นผู้พิพากษา กระบวนการพิจารณาเป็นยังไง ไปจนถึงคำตัดสิน แล้วก็ความสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ครับ โอเค มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย ทำไมต้องมีศาลแยกสำหรับนักการเมืองด้วย ก็เพราะว่าคดีแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียว แต่มันโห ซับซ้อนมาก แล้วก็ส่งผลกระทบต่อทั้งประเทศเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยกระบวนการก็เลยต้องทั้งเร็ว ทั้งรัดกุม และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ต้องเป็นธรรมที่สุดครับ ศาลที่ว่านี้เนี่ยนะครับมีชื่อเต็มๆเลยก็คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แล้วจุดเด่นที่สุดของศาลนี้คืออะไรรู้ไหมครับ มันคือการพิจารณาคดีแบบ เรียกว่าทางด่วนพิเศษเลยก็ได้ คือเริ่มปุ๊บที่ศาลฎีกาเลย ไม่ต้องไปผ่านศาลชั้นต้น หรือศาลอุทธรณ์เหมือนคดีทั่วๆไปครับ มีศาลแล้วก็ต้องมีคนตัดสินใช่ไหมครับ และผู้พิพากษาเนี่ยแหละคือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เรามาดูกันดีกว่าว่า กว่าจะได้คนที่จะมานั่งบนบัลลังก์ตัดสินคดีของนักการเมืองเนี่ยโอ้โห ขั้นตอนมันเข้มข้นขนาดไหน คือในแต่ละคดีเนี่ยนะครับเขาจะมีการฟอร์มทีมผู้พิพากษาขึ้นมาใหม่เลย สดๆร้อนๆเลยนะ มีทั้งหมด เก้า ท่านครับที่คัดมาจากที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาเลย แล้วก็ต้องย้ำตรงนี้เลยว่านี่ไม่ใช่การสุ่มหรือการจัดเวรแบบทั่วไปนะครับ แต่เป็นการเลือกแบบเจาะจงสำหรับคดีนั้นๆ โดยเฉพาะเลย ทีนี้มาดูขั้นตอนที่แบบน่าสนใจมาก พอได้ เก้า ท่านมาแล้วใช่ไหมครับ เขาจะลงคะแนนลับกันเองอีกทีนึง เพื่อเลือกคนที่จะเป็นเจ้าของสำนวน หรือพูดง่ายๆก็คือ หัวหน้าทีมในคดีนี้ แค่คนเดียวเท่านั้นครับ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ รายชื่อทั้ง เก้า ท่านเนี่ยต้องประกาศให้สาธารณชนรู้ด้วยนะ เพื่อความโปร่งใสแล้วก็ยังเปิดให้มีการคัดค้านได้ด้วย เอาละครับ ได้ทีมผู้พิพากษาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เวทีพิจารณาคดีจะเปิดฉากขึ้นแล้ว เรามาดูกันครับว่าตั้งแต่การรับฟ้องไปจนถึงการสืบพยานเนี่ย มันมีสเต็ปอะไรบ้าง กระบวนการเนี่ยนะครับมันจะเดินไปตามสเต็ปที่ชัดเจนมากๆเลย ก็คือเริ่มจากศาลรับฟ้อง จากนั้นก็นัดครั้งแรกเพื่อแจ้งข้อหาให้จำเลยฟัง ต่อด้วยการตรวจพยานหลักฐานของทั้งสองฝ่าย แล้วก็ถึงคิวการไต่สวนพยาน ก่อนที่องค์คณะผู้พิพากษาจะไปประชุมกันเพื่อลงมติในขั้นตอนสุดท้ายครับ และนี่คือผมว่ามันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คดีเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ คือศาลเนี่ยสามารถหยิบเอาสำนวนการไต่สวนของปปช มาใช้ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมด ลองนึกภาพตามดูสิครับว่ามันช่วยประหยัดเวลาไปได้มหาศาลขนาดไหน แล้วนี่ก็เป็นอีกวิธีที่ผมว่าฉลาดมากๆเลยนะครับ คือแทนที่จะให้พยานต้องมานั่งเบิกความยาวๆในศาลใช่ไหม ระเบียบนี้เขาเปิดช่องให้พยานยื่นเป็นบันทึกถ้อยคำหรือก็คือเอกสารสรุปมาแทนได้เลย อ่าแน่นอนว่าตัวพยานก็ยังต้องมาตอบคำถามเพิ่มเติมนะ แต่ว่าโอ้โห มันช่วยให้การพิจารณาคดีกระชับ แล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้นเยอะเลยครับ หลังจากที่ผ่านการไต่สวนอย่างเข้มข้นกันมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการตัดสินคดี แล้วก็การยื่นอุทธรณ์ซึ่งต้องบอกเลยว่าในศาลนี้เนี่ยมีเงื่อนไขที่พิเศษแล้วก็แตกต่างจากคดีทั่วไปแบบชัดเจนมากครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถตรวจสอบได้เนี่ยคำพิพากษาจะมาแบบเบลอๆไม่ได้เลยนะครับ คือต้องระบุให้ชัดเจนทุกอย่างเลย ตั้งแต่เหตุผลในการตัดสินว่าเชื่อข้อเท็จจริงอะไร อ้างอิงกฎหมายข้อไหน ไปจนถึงคำตัดสินสุดท้าย แล้วก็จะจัดการกับทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องยังไง คือทุกอย่างต้องเคลียร์คัดเลยครับ และนี่คือจุดที่แตกต่างจากคดีทั่วไปแบบฟ้ากับเหวเลยครับ คือการอุทธรณ์คดีนี้นะครับ มันไม่ใช่สิทธิ์ที่ใครจะทำได้นะ แต่เป็นเหมือนประตูบานเล็กๆ ที่ต้องไปขออนุญาตจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาก่อน แล้วเขาจะเปิดให้เฉพาะกรณีที่เป็นปัญหาข้อกฎหมายที่สำคัญจริงๆ เท่านั้น ย้ำว่าสำคัญจริงๆ นะครับ อย่างเช่นเป็นเรื่องที่กระทบกับคนส่วนใหญ่ หรือเป็นประเด็นใหม่ที่ยังไม่เคยมีคำตัดสินมาก่อนเลย นอกจากโทษทางอาญาแล้วนะครับศาลนี้ยังมีผมขอเรียกว่าเป็นอาวุธพิเศษเลยแล้วกันสำหรับจัดการกับเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งนั่นก็คือทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ถูกต้องนั่นเองครับ และเครื่องมือที่ว่านั้นก็คือการริบทรัพย์สินครับ ถ้าศาลตัดสินว่ามีความผิดฐานร่ำรวยผิดปกติจริงนะศาลมีอำนาจสั่งให้ทรัพย์สินเหล่านั้นทั้งหมดตกเป็นของแผ่นดินได้ทันทีเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ กระบวนการนี้ก็รัดกุมมากนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะสั่งยึดได้เลย เขาจะมีการประกาศให้คนอื่นๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามายื่นคัดค้านได้ก่อน แต่จุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือภาระการพิสูจน์มันจะกลับด้านกันเลยครับ ปกติโจทก์ต้องพิสูจน์ใช่ไหมครับ แต่คดีแบบนี้ ผู้ถูกกล่าวหาต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์ให้ได้ว่าทรัพย์สินเหล่านั้นน่ะได้มาอย่างสุจริตจริง ๆ แล้วถ้าเกิดมีหลักฐานใหม่โผล่มาที่หลังล่ะ รื้อฟื้นคดีได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ แต่มันมีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยนะ คือต้องเป็นหลักฐานใหม่ที่สำคัญจริง ๆ แล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนด้วยนะ และมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ระเบียบนี้เขียนไว้ชัดเลยว่า ถ้าพยานคนเดิมอยู่ดีๆ มากลับคำให้การที่หลัง แบบนี้ไม่นับว่าเป็นหลักฐานใหม่นะครับ เคลียร์เลย เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นภาพความพยายามที่จะสร้างกระบวนการยุติธรรมที่มันพิเศษขึ้นมาเพื่อจัดการกับคดีที่ส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนโดยตรงครับ จริง ๆ แล้วหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็คือการสร้างกลไกการตรวจสอบที่น่าเชื่อถือขึ้นมา มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า ไม่ว่าใครจะอยู่ในตำแหน่งใหญ่แค่ไหน ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย และพร้อมที่จะถูกตรวจสอบอย่างโปร่งใสครับ งั้นเรามาสรุปหัวใจสำคัญกันอีกสักครั้งนะครับ กลไกป้องกันที่สำคัญของกระบวนการนี้ก็คือ หนึ่ง. การเลือกผู้พิพากษาที่เป็นอิสระ สอง. การพิจารณาคดีที่รวดเร็ว สาม. การจำกัดสิทธิอุทธรณ์เฉพาะเรื่องที่สำคัญจริง ๆ สี่. อำนาจในการริบทรัพย์สิน และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือความโปร่งใส ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวนั่นแหละครับ คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบบยุติธรรมของเรา และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ถึงแม้เราจะมีกระบวนการที่รัดกุมและออกแบบมาดีขนาดนี้แล้วก็ตาม มันเพียงพอที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคม ได้จริง ๆ หรือไม่ นั่นคงเป็นคำถามที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปครับ